ท่านสาธุชุทธบริษัททั้งหลายสำหรับตอนนี้เป็นตอนที่เจ็ดในเรื่องที่กล่าวถึงว่าการจะหนีนรกกันรัชเสดตอนนี้ได้เสียงตอนนี้เป็นเรื่องเสียงจะหนีนรกอย่างเดียวแต่การหนีนรกบรรดาท่านพุทธบริษัทในตอนต้นๆได้พูดทั้นรายละเอียดมาแล้วตอนนี้ไปเพื่อไม,ไม่ไม่ไม่เป็นการเปลืองเวลา ก็พกเขาพูดย้ำสั้นๆว่าคติก็บุคคนที่จะหนนนรกได้มีสามอย่างด้วยกันคือหนึ่งมีความรู้สึกตามความเป็นจริงว่ากายเกิดมาคราวนี้ในที่สุดเราก็ต้องตายแต่ด้ว่าความตายมีเวลาแน่นอนไม่ได้หาไม่ได้แน่นอนอย่าคิดว่าแก่แล้วตายมันก็ไม่แน่อาจจะตายเชียวันนี้ก็ได้ไม่ประมาทในการทำความดี ตั้งใจว่าตายคราวนี้ไม่ขอไปอบายภูมิทั้งสี่แน่จุดเตี่จไปจุดเดียวคือพระนิพพานตั้งตรงไว้เลยหลังจากนั้นก็ยึดพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอ,ร,อริยสงฆ์เป็นที่พึง่งคือยอมรับนับถือด้วยความจริงใจแล้วหลังจากนั้นอีกทีหนึ่งก็ซ้อนเข้ามาได้ความดีก็คือมีสินห้าเป็นปกติ ถ้าปฏิบัติได้อย่างนี้สมเด็จพระมหาโมนีคือพระพุทธเจ้าทรงตัดว่าทุกคนหน,นีนรกได้แน่แต่ก็ต้องระมัดระวังอารมณ์คำว่าอารมณ์ยาปล่อยใหาอารมณ์ที่ไม่ดีเข้ามาข้องใจเรื่องความกังวลนิดหน่อยในเรื่องความไม่ดีอย่าให้มีในใจอย่างตัวอย่างที่กล่าวมาแล้วท่านไม่ได้ปรามาตรพระไตรศนาคม ท่านไม่ได้ละเมิดศินแต่ว่าต้องไปอบายภูมพรว่าจิตมีอารมณ์กลุ้ม่องหลงผิดข้อนี้ก็ไม่ขอพูดย้อนเพราะว่าจะเป็นที่เบื่อหน่ายของบรรดาท่านพุทธบริษัทต,ตอนนี้ไปก็จะขอนำอภุทธ,ธานุสติกรรมฐานมาคุยกันเพราะว่าการคิดถึงความตายแด่คิดอย่างเดียวเราจะต้องตายหมดที่หมายในการจะพึงไป อย่างนี้อารมณ์เศร้ามันก็จะเกิดคนเราถ้าอยาออกที่บ้านต้องมีจุดหมายปลายทางเป็นที่ไปและก็สถานที่ไปนั้นต้องดีกว่าที่เดิมไม่ใช่ให้มันเลวกว่าที่เดิมถ้าเราเกิดเป็นมนุษย์แล้วตายจากความเป็นคนจะต้องไปเกิดเป็นสัตว์นรกก็ดีเป็นเปรตก็ดี เป็นนาสุรกายก็ดีเป็นสัตว์เลียฉลกนก็ดีทั้งสี่รายการนี้ไม่ดีทั้งหมดถือว่าเป็นการขาดทนุนเพื่อการเกิดมาเป็นมนุษย์ก็ดีหรือการเกิดเป็นคนก็ตามความจริงคนกับมนุษย์นี่ไม่เหมือนกันรูปร่างอย่างเดียวกันแต่ว่าความรู้สึกเขาจิตใจไม่เท่ากันคนนี่แปลว่ายุง่ง คือไม่ยอมรับนับถือใครจริงๆไม่ยอมปฏิบัติปฏิบัติในด้านความดีจริงจังอย่างที่จะรักษาศีลก็รักษาศีลไม่จริงทำให้เพียศีลหัวเต่าผุบเข้าผุบออกรักษาบั่งไม่รักษาบัางสิขาบทแค่ห้าประการก็ถือว่าอย่านั้นจำเป็นอย่างนี้จำเป็นแก่สังคม ถ้าปฏิบัติตามศีลก็ขาดสังคมคนในสังคมนั้นไม่คบหาสมาคมอย่างนี้เขาเรียกกันว่าคนสำหรับมนุษย์ตั้นแต่แปลว่าใจสูงคนนี่แปลว่ายุ่งถ้าปฏิบัติในศีลได้ทำไม่ได้ก็มีแต่ความยุ่งสำหรับมนุษย์แปลว่าใจสูงคนที่มีใจสูงคือมีกรรมหมดสิบประการครบถ้วน คือมีทั้งศีลทั้งธรรมครบถ้วนทางกายไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกามทางวาจาไม่พูดปดไม่พูดส่อเสียดและก็ไม่พูดคำหยาบไม่พูดวาจาเหลวไหลไร้ประโยชน์ทางใจไม่คิดใหยอยากได้ทรัพย์สมบัติของบุคคลอื่นใด ไม่คิดจองล้างจองผ่อนไขมีความเห็นตรงตามความเป็นจริงยอมรับต้องถือความจริงที่เป็นเหตุบรรดาลนบรรดาลนี้มีความสุขอารมณ์อย่างนี้ท่านเรียกว่ามนุษย์ขอประทานภัยเถาบัรดาแทานพุทธบริษัทที่ท่านนั้นหลายกําลังฟังอยู่นี่ท่านวัดกําลังใจของต้องดูทีแล้วว่าเวลานี้นะท่านเป็นมนุษย์หรือว่าท่านเป็นคน หากว่าท่านเป็นคนก็รู้สึกว่าความสุขของท่านจะน้อยไปได้กำลังใจของท่านเป็นมนุษย์ความสุขของท่านจะมีมากมายเหลือเกินเกือบจะหาอารมณ์ของความทุกข์ไม่ได้เรื่องนี้ยังไม่พูดกันไม่ช้าไม่กี่วันก็าจะได้พบกันวันนี้มาพูดกัถึงพุทธานุสต,ติกรรมฐานเพราะว่า สังโยชน์สามปรยการเมื่อใช้บรณานุสติกรามฐานคือนึกถึงความตายเป็นอารมณ์แล้วต่อไปก็มีพุทธานุสติธรรมานุสติสังขานุสติกรรมฐานอีกสามปรการแล้วก็มีศีลานุสติขั้นสุดท้ายนี่เป็นเรื่องมีความจำเป็นจริงๆวันนี้ขอพูดเรื่องพุทธานุสติกรรมฐาน แต่ขบรรดาญ,ญาโยมพุทธบริษัทและท่านผู้ฟังทั้งหลายได้โปรดทราบการตัดสังโยตพระพุทธเจา้าบอกว่าสังโยตสามรายการนะไม่มีอะไรหนักเป็นของเบาๆฉะนั้นการปฏิบัติส่วนนี้ยังปฏิบัติกันด้านเบาๆ,บาๆสําหรับท่านที่นิยมความหนักได้โปรดทราบต้องขออภัยท่านด้วยบางทีท่านังคิดว่า พระวัฒนาทรงมีต่วความเกียรครกานปฏิบัติเบาๆแบบขี้เกียจอันนี้ก็ขอยอมรับถ้าคนขี้เกียจแล้วได้เงินเดือนมากๆทํางานเบาๆได้เงินเดือนมากๆอย่างนี้ก็ดีก็เหมือนกับการปฏิบัติธรรมถ้าปฏิบัติธรรมแบบเบาๆแต่ก็ได้ผลดีอย่างนี้ใช้ได้ก็พอใจตามที่พระพุทธเจ้าทรงตรัส ที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าพระโสดาบาัยกสกิทาคามีเป็นผู้มีสมาธิเล็กน้อยมีปัญญาเล็กน้อยแต่มีศีลบริสุทธิ์ในเมื่อพระพุทธเจา้าตรัสอย่างนี้อาตมาเองบทมาจากพระไตรปิฎกในเมื่อทาาพระไตรปิฎกท่านบอกเบาๆก็ปฏิบัติเบาๆไม่ยอมฝืนพระไตรปิฎก ท่านนั้นหลายจะหาวโง่เง่าเ,าเต,าต่าตนยังไงก็สั่งเห็นว่าการบวชเพื่อการปฏิบัติตามพระไตรปิฎกเป็นคนโง่ก็ต้องถือว่าพระไตรปิฎกสอนให้โง่ถ้าได้ว่าคนโง่าตามพระไตรปิฎก <c oughs> ท่านไปนิพายนกันนับไม่ทวนแล้วจิงของยอมโง่าตามนี้มาว่ากันถึงพุทธานุสติกามฐานการยอมรับนับถือพระพุทธเจ้า ความจริงคำว่าอนุสตินี่แปลว่าตามนึกถึงไม่ต้องใช้กำลังมากถ้าบรรดาท่านพุทธวิสัทสามารถทรงกำลังใจได้ยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าด้วยความจริงใจความจริงการยอมรับนับถือนี่ต้องปฏิบัติตามกันนะข้อนี้บรรดาเขาบรรดาท่านหลายผู้รับฟังจงอย่าลืม การใช้คำว่าเคารพรละนับถือแต่ไม่ปฏิบัติตามคำแนะนำซึ่งกันและกันอย่างนี้ถือว่าเป็นการหลอกลวงกันถ้าพูดตามภาษาชาวบ้านก็ถือว่าโกหกกันอย่างนี้ความงฟังง่ายดีอย่างลูกบอกว่ายอมรับนับถือพ่อแม่หรือเกินสิทธิยอมรับนับถือครูบาอาจารย์จริงๆ แต่ว่าพ่อแม่สอนอะไรห้ามอะไรลูกไม่เคยเชื่อฟังครูบาอาจารย์สอนมาแบบไหนลูกศิษย์ไม่ยอมเชื่อฟังอย่างนี้เขาไม่เรียกไม่ใช่เรียกคนนับถือกันเขาเรียกคนอกตันยูไม่รู้คนๆอย่างนี้สบายใจไหมบรรดาญาโยมพุทธบริษัทถ้าจะพูดกันยงนถ้าจะไปว่าใครนึกถึ่งใครก็ต้องนึกดูก่อน ว่าคนที่ไม่ยอมปฏิบัติตามพระธรรมวินัยคําว่าวินัยคือข้อห้ามที่ได้แก่ศีลพระธรรมคือการแนะนําให้ปฏิบัติได้ของความดีต้องดูว่าท่านผู้นั้นท่านอยู่ในสังกัดของพระพุทธศาสนาหรือเปล่าถ้าท่านผู้นั้นไม่อยู่ในสังกัดพระพุทธศาสนา ก็จะหาว่าท่านไม่ยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าจริงจังหรือว่าเป็นคนอกักตันยูไม่รู้คนคนอย่างนี้ไม่ได้เว่าท่านไม่ใชู่ส้สิทุกหา <c oughs> ท่านไม่ได้อาศัยพระพุทธเจ้าในความเป็นอยู่เว้นใบแต่นักบวชอย่างอตาบบตามานักบวชแบบธรรมานี่โกนหัวโกนคิ้วห่ผมผ้าเหลืองนั จะก็อยู่วัดอยู่ว่า <c oughs> ความเป็นอยู่ไม่มีอาชีพแน่นอนสำหรับตัวเอง <c oughs> ไม่สามารถประกอบอาชีพได้อาศัยความเป็นอยู่จากบรรดาญาโยมพุทธบริษัทเลี้ยงข้าวทั้งอาหารทั้งก็เลี้ยงที่อยู่ทั้งก็สร้างให้ยารักษาโรคทั้งก็ซื้อให้ผ้าผ่อนท้อสบายญาโยมก็ให้ทั้งหมด ที่เป็นอย่างนี้เพราะว่ญาญาติโยมพุทธบริษัท <c oughs> คิดว่าธรรมาเป็นผู้มีความเคารพในองค์สมเด็จพระบรมสรคติคือพระพุทธเจ้าปฏิบัติตามคําแนะนําของท่านทุกอย่างถ้ามาเอเออธรรมาไปพิกล็อกก็หมายความว่าไปฝ่าฝืนคําสั่งสอนของพระพุทธเจ้าแล้วก็โกหกบรรดาญาติโยมพุทธบริษัท ว่าต่มานี่เป็นสาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาทัตพุทธเจา้าท่านที่มีความเคารพพระพุทธเจ้าก็เลยให้ให้โน่นให้น,น,หนีตามที่กล่าวมาแล้วอย่างนี้ถือว่าเป็นคนอากตัญยูไม่รู้คุณคณนหรืออากตัญยูไม่รู้คุณพระพุทธเจา้าเพราะได้กินอาศัยพระพุทธเจ้าเป็นเหตุถ้าไม่ได้อาศัยบาร,รมีขององค์สมเด็จพระบรมโลคเชศก็ไม่มีอะไรจะกินจะใช้ คนที่นับถือพระพุทธเจ้าเขาก็ไม่กินไม่ใช้อันดับแรกเป็นคนอากตรัญยูไม่รู้คุณพระพุทธเจ้าก่อนตอนนี้บรรดาญ,ญาโยมวทธบริษัทกันหลายผู้ให้ก็ถือว่าท่านเป็นผู้มีคุณตอนต้นหลอกลวงท่านเป็นคนหลอกลวงประชาชนหรือพุทธศาสนิกชนเรียกว่าประชาชนไม่ได้ ประชาชนนี่หมายถึงว่าคนจะนับถือศาสนาอะไรก็เป็นประชาชนทั้งหมดต้องโดยเฉพาะพุทธศาสนิกชนคนที่นับถือพระพุทธศาสนาหลังจากนั้นมาก็อักตันยูไม่รู้คุณท่านที่ท่านให้กินท่านเลี้ยงดูจะมีความสุขมีชีวิตอยู่กับอักตันยูในท่าน โดยบอกก็ท่านว่าปฏิบัติตามคําแนะนํเขาสมเด็จพระสัมมาทัมพุทธเจา้าแต่เนื้อแท้จริงๆไม่มีอะไรเหลือเลยก็ต้องถือว่าเป็นคนเลวนี่การยอมรับนับถือบรรดาแต่พุทธบริษัทต,ต้องนับถือกันด้วยความจริงใจเป็นส่วนตัวด้วยและก็ต้องปฏิบัติตามคําแนะนําของท่านด้วยสิ่งใดท่านห้ามว่าไม่ดีอย่าทํา จึงใดท่านแนะนำว่าอย่างนี้มีเป็นจุดขึ้นความสุขจงทำเราทำอย่างนี้ถือว่านับถือพระพุทธเจ้าจริงแต่ว่าการปฏิบัติตามพระธรรมคำสั่งสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งในด้านสิ่งก็ดีในด้านธรรมก็ดีคำสั่งสอนพระพุทธเจ้าที่มีถึงแปดหมื่นสี่พัหข้อก็ไม่จำเป็นต้องนำมาปฏิบัติทั้งหมด เลือกเอาโดยเฉพาะว่าสิ่งไหนเราที่พอจะปฏิบัติได้เราทําอย่างนั้นอย่าปฏิบัติเกินกําลังและตั้งใจปฏิบัติด้วยความจริงจังอย่างนี้ถือว่านับถือพระพุทธเจ้าถ้ามีอารมณ์อย่างนี้ถือว่าหนึ่งในพุทธานุสติกรรมฐานที่ว่าท่านมีความระลึกนึกถึงพระพุทธเจ้าจริงมีการยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าจริง มีคำสอนตอนหนึ่งที่เรียกว่าเป็นตอนต้นเรื่องก็ได้ตามพระบาลีว่าสรพพปาปัสสะการรนังพระทธเจ้าทรงแนะนำว่าท่านหลายจงอย่าทำความชั่วทุกอย่างกฎสรสูปสมทาจงทำแต่ความดีพระจิตตปรโยธปัณนนังต้องทำจิตใจให้บ่งสายจากกิเลส เอตังพุทธานาสาสนังพระองค์ทรงยืนยันว่าพระพุทธเจ้าทุกองค์ตรัดญานี้เหมือนกันหมดเราก็ต้องจับจุดขั้นแรกว่าสิ่งใดที่พระองค์ทรงห้ามนั่นคือการละเมิดศีลสิ่งใดที่ทรงแนะนําให้ทําคือปฏิบัติตามศีลสิ่งใดที่ทําจิตใจบ่องใสคือทําจิตว่างจากนิบอนอันดับแรกนะ แล้วก็เจริญสมถภาวนาวิปัสนาภาวนาสําหรับสมถภาวนาก็ดีวิปัสนสาภาวนาก็ด,กดีมีมากเหลือเกิน <c oughs> มีมากโดยกันมากแต่ก็จับจุดเฉพาะวันนี้มาจับเอาเฉพาะพุทธานุสติกรรมฐานคําว่าพุทธานุสติเราตามนึกถึงพระพุทธเจ้าเรอตามนึกถึงความดีของพระพุทธเจ้า การบริบัติให้จิตว่างจากนิวรณ์จิตมีสมาธิมีอารมณ์สะอาดก็ไม่ต้องทำอะไรมากไม่ต้องทำอะไรหนักเพราะการตัดสัญย่อสามรายการไม่มีอารมณ์หนักแต่ว่าอารมณ์ของคนมีสองอย่างบรรดาแต่พุทธบริษัทอย่างที่หนึ่งชอบคิด อย่างที่สองจิตชอบทรงตัวเคยเฉยเฉยอาการสองอย่างนี้มีกับคนทุกคนในขณะใดถท้กำลงกำลังใจเราชอบคิดแล้วก็นั่งนึกถึงความดีของพระพุทธเจ้าตอนนี้พระพุทธเจ้าถ้ามีรูปร่างยังไงมีความดียังไงถ้าคิดเร่งความดีบางทีท่านทั้งไหล อย่านึกไม่ออกว่าโหความดีพระเจทาเจ้านะี่เยอะแยะมากจะเอาตรงไหนกันดีก็บอกแล้วว่าการตัดสัญญาณสามรายการนี่เบามากใช่รมเบาๆสําหรับท่านที่ไม่ได้ทิพย์ทพจกักรุยานหรือไม่ได้มโนมยิธิคำว่าทิพยจกักรุยานเป็นหลักสูตรของวิชาสามถ้ามโนมยิธิเป็นหลักสูตรขาองปัญญา เวลานี้คนได้กันนับแสนอาตมาก็ปลื้มใจท่านที่ได้อย่างนี้แล้วก็ไม่ต้องบดัดไม่ต้องนึกเฉยๆใช้กำลังความเป็นทิพย์ของจิตจับพระรูปประโฉมอง,องสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจิตจริงๆเลยจะเอาพระรูปประโฉมตอนที่พระเจ้าเป็นหนุม่มสมัยที่ยังทรงพระชนอยู่ หรือว่าสมัยกลางคนสมัยเป็นคนแก่ใกล้นิพพานหรือว่าจะจับพระพร,ระชององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่นิพพานไปแล้วก็ได้ทําจิตให้เป็นสุขถ้าเราเห็นพระพุทธเจ้าเมื่อไรใจเราก็มีแต่ความสุขเมื่อใจใจิตใจใเรื่องเรืองความทุกข์ความกังวลไม่มีอารมณ์ก็เบาแต่สําหรับท่านที่ไม่ได้ที่พระจ้คุยาน แล้วก็ท่านที่ไม่ได้มโนยิธิทึ่เป็นส่วนหนึ่งของพิญญาก็ใช้กำลังใจคิดคือดูลืมตาดูภาพพระพุทธรูปหรือว่าถ้าจะหลับตาก็ได้หลับตานึกถึงพระพุทธรูปองค์ใดองค์หนึ่งที่เราชอบที่สุดจะเป็นพระพุทธรูปอยู่ที่วัดไหนหรือสถานที่ใดก็ได้ไม่ห้ามทั้งหมด นึกถึงภาพพระพุทธรูปองค์นั้นทำใจสบ,บายใจนึกวาดภาพตั้งใจเห็นว่าพุทธรูปองค์นี้นั่งแบบไหนเสีอะไรหน้าตายิ้มแย้มแบบไหนทรงอะไรก็ตามปางไหนอะไรก็ตามเอาแค่แบบสบ,บายสบ,บายใจถ้านึกถึงภาพอย่างนี้จิตเป็นสุขภาพพระพุทธรูปที่อยู่ไกลนึกไปออก ก็นั่งดูพระพุทธรูปองค์ที่อยู่ใกล้ๆไม่ต้องหลับตายก็ได้หรือลืมตาดูจำภาพพระพุทธรูปแล้วก็หลับตานึกถึงก็ได้เอากันแค่สบายใจสมมติถ้าท่านหลับตายกระโอารมณ์จิตมันฟุ้งถ้าความจริงมันเป็นอย่างนั้นนะถ้าจิตมันฟุ้งอยู่แล้วถ้าหลับตามันจะฟุ้งมากถ้าหลับตาไม่ฟุ้งก็หลับตาลืมตาดูภาพรพระพุทธรูป แล้วก็นับตานึกถึงภาพพระพุทธรูปว่าท่านนั่งแบบไหนท่านสียอะไรให้การที่เขาทำทำแบบไหนถ้าแบบนี้อารมณ์ฟุ้งเกินไปก็เลืมตาเลืมตามองดูพระพุทธรูปด้วยความเคารพตัวหน้าตาท่านยิ้มแย้มแจ่มใสดีมีจิตใจสดชื่นขนาที่จิตยังพอใจอยู่กับพระพุทธรูปเวลานั้นจิตว่างจากกิเลส แล้วจิตก็ว่างจากนิวรณ์มื่วว่างจากกิเลสจิตว่างจากนิวรณ์จิตก็มีอารมณ์เป็นสุขท่านเรียกว่าสมาธิแล้วคำว่าสมาธิแปลว่าตั้งใจจิตตั้งใจดูพระพุทธรูปจะดูส่วนไหนก็ตามชอบส่วนไหนดูส่วนนั้นจิตใจคิดตามไปดูก็ได้อย่างนี้เป็นพุทธานุสติกรรมฐานแบบคิดนี่ถ้ามีอาการแบบทรงตัว การทรงตัวนิบรรดาแต่พุทธบริษัทท่านในใช้คำภาวนาและลมหายใจควบคือคำภาวนาส่วนใหญ่ที่นิยมกันใช้คำว่าพุทธโธแต่ความจริงคำภาวนาถ้าเรานึกถึงพระพุทธเจ้าแล้วจะภาวนาว่าอย่างไรก็ตามก็เป็นพุทธานุติกมามฐานเหมือนกันอันดับแรกาใช้คำภาวนาควบคู่กับลมหายใจ คือเวลาให้ใจเข้านึกตามว่พพุธเวลาให้ใจออกนึกตามาโทโต่้วการให้ใจนี่มันดาแต่พุทธบริษัททั้งหลายอย่าบังคับลมให้ใจปล่อยให้ร่างกายให้ใจไปตามปกติจะให้ใจสั้นให้ใจยาวให้ใจหนักให้ใจเบาไปเรื่องของร่างกายเพียงแต่เอาจิตเข้าไปรับทราบลมหายใจเท่านั้น การที่จิตเข้าไปรับทราบลมให้ใจเข้าลมให้ใจออกอย่างนี้ชื่อว่ามีสมาธิในอนาปานุสติกรรมฐานคือมีสมาธิในเรื่องของลมให้ใจถ้าจิตยังรู้ลมเข้าลมออกอยู่เวลานั้นจิตก็ว่างจากกิเลสจิตก็ว่างจากนิวรณ์มีรมณ์เป็นสมาธินี่ต่อไปถ้าเรา นึกแต่ลมหายใจเข้าออกอย่างเดียวคิดว่าอาจจะได้บุญน้อยไปการนึกถึงพระพุทธเจ้าน้อยไปอานนิสงสะะน้อยก็ใช้คำโมราควบคู่คือเวลาให้ใจเข้านึกตามว่าพุทธเวลาให้ใจออกนึกตามว่าโททำไม่เรื่อยๆทำแบบใจสบ,บายๆอารมณ์ทำแค่อารมใจเป็นสุขย่าตั้งเวลาแน่นอน เวลานี้เป็นขั้นการฝึกถ้าตั้งเวลาว่าต้องการสิบนาทีบ้างยี่สิบนาทีบ้างสามสิบนาทีบ้างอย่างนี้ถ้าอย่างนั้นจะเอาดีไม่ได้ถ้าจิตเริ่มฟุ้งซ่านย่างถือเวลาอยู่ก็จะมีอาการกลุ่มแทนที่จะเป็นผลดีกับเป็นผลร้ายถ้าอยาจะถามว่าการปฏิบัติเอาเวลาเท่าไหร ก็ต้องตอบว่าถ้าใหม่ๆไม่ควรจะใช้เวลามากเลยใช้เวลาแค่อารมณ์เป็นสุขขณะใดถ้ายัางรู้ลมหายใจเข้าออกอยู่ไม่รู้คำภาวนาอยู่ไม่มีลมอื่นแทรกจิตเป็นสุขใช้ได้แต่ได้ว่าการภาวนาก็ดีรู้ลมหายใจเข้าออกก็ดีเราจะบังคับให้จิตรู้เฉพาะลมหายใจเข้าออกกับคำภาวนา ตลอดเวลาที่เราต้องการนั้นนะไม่ได้ทางนี้เพราะอะไรเพราะจิตมีสภาพคิดจิตนี้ชอบคิดนอกเรื่องนอกราวมาตลอดการตลอดสมัยคิดมาอย่างนี้มาไหลอสงไขยกับแล้วก็เราจะมานั่งบังคับว่าเวลานี้จิตจงรู้เฉพาะลมหายใจเข้าหายใจออก ยังรู้เฉพาะคำภาวนาอย่างนี้ไม่ได้อารมณ์กลุ้มจะเกิดเวลาณะที่รู้ลมให้ใจเข้าหาใจออกก็ดีภาวนาอยู่ก็ดีอาจจะชั้ได้ทรงตัวได้สักนาทีสองนาทีย่างมากวันเดียวก็จิตคิดนอนบางคิดนี่บ้านที่เรียกว่าอารมณ์โฟสานต้องถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาถ้าเรารู้ตัวว่านี่สั้นออกนอรู่นอกทานไปแล้ว แล้วก็ควนกลับเริ่มจะเริ่มต้นจับใหม่เอาใจเข้าไปรู้ลมหายใจเข้าหายใจออกแล้วภาวนาตามให้ใจเข้านึก,กว่าพุทธใ,ใจออกจะว่าโถอย่างนี้ใช้ได้สลับกันไปสลับกันมาแต่ปรากฏว่าถ้ารมเริ่มจะสั้นทนไม่ไหวเกิดมีรมฟุ้งสัน้นลมหายใจก็ไม่เอาคำภาวนาก็ไม่เอาอย่างนี้จะทำยังไง การแก้อารมณ์ฟุ้งซ่านงพระพุทธเจ้าในพิสุทธิมักมีอยู่สองอย่างถ้าซ่านเกินไปบังคับไปอยู่ให้เลิกเสียเลยเลิกเลยปล่อยใจตามสมบายจะไปดูหนังดูละครดูโทรทัศน์นั่งโขกมารุกชาวบ้านเขาไม่เล่นมารุกหรือมัง้งเอาไม่เล่นมารุกจะเพิ่งไปเล่นไพ่ก็แล้วกันเป็นเล่น,นไพ่เพลินลเกินไปตำรวจจะจับเสียสักหนง จะร้อ,องรำทำเพลงยังไงก็ช่งางจะมานั่งนึกว่าเอ๊ะใช้เวลานิดหน่อยทำความดีแล้วล่อยใจฟุ้งซ่านมากเกินไปเพราะเพราอารมณ์ใจเป็นความชั่วมันก็ไม่แน่นักถ้าความดีถ้าเราฝืนนบรรดาท่านพุทธบริษัทมันจะกลายเป็นอารมณ์ร้ายแต่ฟุ้งซ่านมากเกินไปบังคับไม่อยู่เราก็ต้องการจะาบ,าบังคับ มันก็มาอยู่ตามคำตามที่เราต้องการความกลุ้มก็จะเกิดในตอนนี้และโรคประสาทจะเกิดกัมบรรดาท่านุทธบริษัทที่ก็บอกว่าทาสมาธิเราบ้าทําสมาธิล้วบ้าก็าาาาาใชอารมณ์แบบนี้บางท่านพออารมณ์ดีขึ้นมาบ้างถึงปีติไม่อยากพักไม่อยากผ่อนไม่อยากนอนไม่อยากกินอย่างนี้ก็เป็นโรคสมัศาสตร์ขาดคําสั่งของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เรืะอว่าสมเด็จพระสัมมาวุทิเจ้าทรงตัดว่าจงละส่วนสุดสองอย่างคือหนึ่งอัตตะกินวัรฐานิโยโกคการทรมานกายทรมานใจสองการมาสุขานิการนิยโกคย่อหย่อนเกินไปได้อ,อยากได้เกินไปอารมณ์ฟุ้งต้องใช้มัชจิมาปฏิปทาคืออารมณ์พอสบายแล้วก็ทำแค่สบายเมื่อมันไม่สบายแล้วก็เลิกเวลาใหม่ทำทำกันใหม่ โดเฉพาะอย่างยิ่งเราทํากันแค่กําไรไม่ใช่ขาดทุนถ้าวิถ้าเราไม่ต้องการจะเลิกพระพุทธเจ้าแนะนําตามนี้อาตมาเคยปฏิบัติตามท่านบอกว่าให้คิดไปมันอยากจะคิดอะไรก็เชิญคิดไปเมื่อคนฝึกม้าพยศม้าพยศถ้าฝึกไม่ได้มันวิ่งออกนอกทางก็กอดคอมันเลยมันจะวิ่งไปไหนไปวิ่งไปเพราะหมดแรงเมื่อไหร่ เราลากเข้าเส้นทางบังคับปัญญาตามใจแเราข้อนี้ฉันใดแต่กําลังใจฟุ้งซ่านบรรดาแตงพุทธบริษัทปล่อยเลยคิดไปตามสบายอาตมาเคยพิสูจน์มันยังคิดไปอย่างนานไม่เกิน15นาทีพอก,กลับขามาอีกทีมันหยุดคิดตอนนี้จับอนาปานุสติเือลมหายใจเขาออกกลับคำภาวนาม,มันจะทรงตัวแนบนิ่งอย่างดีมากอย่างน้อยครึ่งชั่วโมง เนี่ว่าถ้าจะหลาดในการทรงสมาธิมันก็ไม่หนักนะักอาระบรรดาแทนพุทธวิสัตว์ทั้งหลายสัญญาณบอกหมดเวลาปรากฏแล้วก็จำต้องลาก่อนสำหรับวันนี้ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนะมงคลสมบูรณ์ผลผล,ลจงมีแดบรรดาแทนพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี